ต้องเตธิติ ลั่นไม่ซีเรียสโดนเหยียด วอนทัวร์หยุดลง น็อตวรฤทธิ์ กลายเป็นดราม่าชาวเน็ตเข้าไปถล่มด่าพิธีกร น็อตวรฤทธิ์สำหรับปมเหยียด โดยเมื่อ หก ปีที่แล้วในรายการแฉ ผู้กำกับต้องเตธิติ ได้ไปออกรายการมาในลุคเสื้อยืด กางเกงยีนแต่งขาด คีบรองเท้าแตะ ซึ่งในบางช่วงบางตอน น็อตได้พูดว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมต้องแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ ล่าสุดทางด้านต้องเต้ได้ออกมาเคลียร์ดราม่าดังกล่าวผ่านทางอีจันว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นก็พอเห็นอยู่บ้าง รายการที่ไปถ่ายนานแล้ว คือตนไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้ บางทีหนักกว่านี้ด้วย ไม่อยากให้มีกระแสดราม่าเลยสักครั้ง อาจจะเป็นเพราะเราแต่งตัวแบบนี้ด้วย มันเป็น character เวลาไปงานไปออกรายการ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดี เราแค่เป็นตัวเรา อาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำ ผมอาจจะสมควรแล้วที่โดนด่าด้วย ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียส ตอนนั้นไม่ทราบว่าแกพูดอะไร ไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดของใครเลย รถทัวร์อย่าไปลงพี่เขา อย่าไปด่าพี่เขาเลย ผมอาจจะผิดเองด้วยที่แต่งตัวแบบนั้น ส่วนตัวไม่ได้โกรธพี่เขาเลย ไม่รู้จะต้องโกรธอะไรพี่เขายินดีร่วมงานกันได้